ใครแม่พ่อจ๋าจะแกล้งจมน้ำ พ่อ จูช่วยพ่อจ๋าด้วย โอ้ยเขาสนุกสนุกกว่าลูกอีก จูแม่หาย แม่แม่ดำน้ำโชว์
ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองใจน้องจูนะครับ วันนี้เราจะไปแกล้งจมน้ำกันวันนี้ ไปกันเลย
ดูนะคะแม่พ่อจ๋าจะแกล้งจมน้ำ พ่อ จูช่วยพ่อจ๋าด้วย มาตรงนี้เร็ว แบงค์แบงค์มาตรงนี้ มาช่วยพ่อจ๋าเร็ว ดูใครแม่ดู เร็ว อุ้ย ช่วยพ่อจ๋าด้วยอุ้ยโอ้ยเร็วเร็วแบงค์ ช่วยพ่อจ๋าด้วยแบงค์อุ้ยโอ้ย แม่ว่าแม่ว่าช่วยแบงค์ด้วย โอ้ย จู แม่ว่า ช่วยแบงค์หน่อย แบงค์ ช่วยแบงค์หน่อยแม่ว่า แม่ว่าช่วยแบงค์หน่อย โอ้ย เร็ว ดูดู แม่ว่า
ช่วยด้วย ช่วย ช่วยจ้า ช่วยมีคนจมน้ำโอ้ยเฮ้ย
โจ แม่มาทำอะไร
โอ้ย ไม่ได้
โอ้ยโอ้ย โอ้ยแบงมาแล้ว โอ้ ดู วันนี้น้ำเยอะนะคะแม่แม่ ฝนตก ฝนตกถ้าจะตกข้างบน วันนี้น้ำก็เลยเยอะ น้ำก็จะเป็นสีแดงๆหน่อยวันนี้ น้ำเป็นสีชาเย็นเลยดู วันนี้ได้ดำ ดำผุดดำว่ายนะคะ แม่มีนากับแม่ธันวานุ่น นุ่นแม่แม่หายแล้ว จูแม่หาย
แม่หายแล้ว
แม่แม่ดำน้ำโชว์ โอ้ยดู โอ้ย แม่แม่เล่นสนุกกว่าลูกอีกดูค่ะ ดู พี่หนาว พี่หนาวช่วยแม่เร็วหน่อย ดู
โอ้ยเดี๋ยวหนูไม่เกี่ยวเล็บนี่ โอ้ยไม่ได้คืนนะเลย โอ้ยโอ้ย อ่าอ่า โอ้ยแม่หนูหาย
เขานึกว่าแม่เขาเป็นอะไร
มันโอ้ยแม่เขาเป็นอะไรอ่ะ
นู่นค่ะแม่แม่ดู นึกว่าแม่เขา
หนาวแม่เป็นอะไร
นึกว่าแม่เป็นอะไรดูค่ะ
โอ้ยคนยังไง
แม่เป็นอะไร
แม่ว่า
โอ
แม่แม่เป็น้อะไรอ่ะ
ยแม่เป็นอะไร แม่ดำน้ำนานจังเลย
โอ้โอ้
ดูต้นหนาวห่วงแม่ค่ะแม่แม่ดู
โอ้โอ้ โอ้
ดู แม่วาก็คิดว่าแม่นาเป็นอะไร โอ้ยแม่มีนาสบายตัวค่ะ ได้เล่นน้ำดู สบายตัว
สวัสดีครับสวัสดี
<laughs> ไปไหน
น้ำไปเร็ว น้ำไปเร็วน้ำไปเร็ว
เออ
ไปไปไป
ร้อยมะม่วง
โอ้ยนะ
จะไปไหน
แม่หาย
แม่หาย โอ้ยแม่มีนาดำน้ำหายไป เด็กๆเขาพากันเป็นห่วงแม่ดูค่ะ
ผู้ไวไป เดี๋ยวเรามาตะละละเป็นหอดโตในเก็บตะขาบปูกาตะขาบแม่งแม่งแล้ว
โอ้ สนุกกันใหญ่เลยดูแม่วา แม่มีนาวันนี้น้ำเยอะแม่มีนาแบบเล่นแบบสบายมากใครแม่สบายตัวเลย
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยลูกยักษ์ บึ้งบึ้งอ่ะ
โอ้ ดูแกล้งลูกดูดูแกล้งน้องจู มีแกล้งลูกด้วยนะคะแม่
โอ้ยไม่ทั้งมีอยู่ยอดของอยู่ หน่อยได้ ได้ลง
โอ้ย ทำไมนั่งทับลูกอีก โอ
เฮ้ย
้ย
ใจยังเว้ย ว้าวไอ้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  น้ำหน่อยเลย น้ำหน่อยนะไหวดอกเด้อไม่ไหวดอก ไปก่อนเหงาเดียวลา หน่อยกู เหงาเดี๋ยวคน คนน้ำ
มาทางนี้เลย แบง
ไป
ดู
เฮ้ย เฮ้ย ช่วยจูซายได้เว้ย จูซายได้ จูซายได้เว้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยจูซายได้โอ้ย
ดูพากันรีบวิ่งไปช่วยพ่อจ๋า
เร็วเร็วเร็ว
ไปช่วยหรือว่าไปซ้ำเติมเนี่ย
มามาเร็วเร็ว
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยเร็ว โอ้ย
โอ้ย
เร็วเร็ว โอ้ย
เอ๊ะ
โอ้ยโอ้ย มาพอเร็วครับ
<laughs> สนุกกันใหญ่เลยดูสิ เตะแล้วเพะกองขึ้นแล้ว
อ้าว
หนามันจะลื่นลูก
เดี๋ยวมันจะพ้นที่ทาง ไปเลยมาไปคุณ โอ้ย โอ้โห อ่าอ่าอ่า เออ โอ้ย โอ้ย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  โอ้ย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  โอ้ยเออ เออ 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 เออ
โอ้ยเขาสนุกสนุกกว่าลูกอีก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สนุกกว่าลูก
เฮ้ย เป็นขั้นเขียว
โอ้ยปัญหา เอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยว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  เดี๋ยวอีมึงนึก อ่ะ เห็นไหมมึงครับ
ชมคลิปน่ารักน่ารักแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปสำหรับวันนี้แม่ขวัญก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะแม่แม่หากล้องร้อน บ๊ายบาย